สวัสดีครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ มาเลยครับตัวนี้นะครับ ได้สวยๆเลยนะครับสี่ประตู MITSUBISHI TRITON นะครับ ตัว โฟร์ wheel นะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ เย็นนี้เราอยู่ที่สายลุยอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่เลยมาเลยครับกระจังหน้าโครเมียมสวยงามเลยนะครับมิตซูตัวนี้นะครับ นี่ ไฟสวยมากเลยนะครับนี้ ชมกันนะครับ ว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับ สีมันสีออกเทาขาวอะครับ สีออกในตัวนี้มีคิ้วล้อด้วยนะครับ เป็นแม็ก แล้วก็ยางใหม่สีเส้นสวยงามมากเลยอะครับผมคันนี้ นี่ ชุดกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกแบบว่าโครเมียมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ สองจุดสี่ จี แอล นะครับ พัทนะครับ โฟร์ wheel นี่ จี แอล เอส พัทนะครับผม ทีเด็ดสวยๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ diff lock นี่ด้านหลังสวยมากเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนัง นี่เลยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับเบาะหนัง ราคาเบาด้วยนะครับคันนี้ MITSUBISHI TRITON นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ จี แอล เอส นะครับผมตัวพัด สี่คูณสี่ นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เราขาย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ